ให้หัวหน้าเราเลยครับผม
ฮะ ก็
พี่ใหญ่
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับภาพยนตร์เรื่องนี้อีหล่าเอ๋ยนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรกเลยที่โดดเข้ามาเต็มตัวกับภาพยนตร์ของแตนค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอครับเนี่ย
ครั้งแรกเลยค่ะ นอกนั้นมีแต่รับเชิญเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เปิดซิงใช่ไหมครับพี่แตน
เปิดซิงอ่ะใช่แล้ว
เตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่แตนเรื่องนี้
เตรียมตัวยังไงก็คืออ่านบทตั้งแต่ที่เขาส่งมาวันแรกก็คืออ่านจบตั้งแต่วันแรกเลย ก็คือแบบตื่นเต้นมาก มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็น character ยังไงอย่างเงี้ยก็คือต้องรีบอ่านเลยค่ะ
ครับ
น้องๆล่ะคะ
ครับ
ตามไข่มุกเป็นยังไงคะ
น้องไข่มุกเป็นไงบ้างครับ
ดีใจค่ะได้มาเล่นหนังอีกทีนึงนะคะก็เราก็เป็นหนังที่แบบพูดอีสานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นลูกอีสานเนาะเป็นแบบเด็กบ้านนอกก็รู้สึกก็เข้าทางอยู่ค่ะ ค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆก็เจอพี่ตามด้วย
ครับผมก็ยากหน่อยครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดภาษาอีสานครับ
โอ้ย
ครับผมก็
เมียนบ่ล่ะ
อีหลี ผมหัดเอาเนี่ยใน YouTube
คุณอ่ะ
เป๊ะนะคะ อันนี้คือศึกษาจาก YouTube
ผมเป็นคนศึกษาอะไรจริงจังมากครับผม ภาษาอีสานนี่เป็นอะไรที่แบบว่า ครับผมถึกคิงนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบดีใจนะครับ ได้มาทำงานร่วมกันกับพี่ๆเขาเรียกว่าไอดอลของผมหลาย ๆ คนนะครับผม แล้วก็มีโอกาสได้มาทำงานเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมครับ เพราะว่าดูจากมีพี่แตนดูจากมีพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็มีน้องไข่มุกด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องจี๊ดจ๊าดโดนใจทุกคนแน่นอน แล้วก็อยากให้ดูกันครับผมครับ
แล้วพี่ล่ะคะ อันนี้คือค่อนข้างถนัดเลย
พี่โน่
ครับผมก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้พูดภาษาอีสานได้ครับผมแล้วก็ได้มาเล่นเป็นภาพยนตร์อีสาน
ในเรื่องต้องพูดไหมครับ
ต้องพูดด้วยครับพี่ตูมตามครับผมก็ตอนนี้ก็งานหนักงานใหญ่ แต่ก็เต็มที่ครับรู้สึกแบบสนุกพออ่านบทแล้ว ต้องติดตาม
บทของพี่นีโน่นี่คือเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะ
ครับพี่จักรแตนครับผม
มารหัวใจครับ
มารหัวใจแต่ก็ต้องฟัดเหวี่ยงกับพี่ตูมตามครับผม พี่นกว่าไงครับ
ผมก็โอ้ยซัน ผมก็ตื่นเต้นครับ ได้เคยเห็นแต่
หมอลำใหญ่ของเรานะครับผม
เคยเห็นแต่พี่ๆอยู่ในทีวีนะครับ วันนี้มีโอกาสมาเจอตัวเป็นๆนะครับ แล้วก็ได้เล่นประกบคู่กับพี่แตนด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจมากถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ก็ว่าได้ครับครับผม
ได้ติดตามกันเมื่อไหร่ครับถ่ายทำไปเรียบร้อยแล้วหรือยัง
นี่ครับนี่ครับ29 ตุลาคมครับ
29 ตุลาคมนี้
ครับผม
ถ่ายทำไปยังครับพี่แตน
เริ่มถ่ายทำวันที่ 15
15เป็นคิวแรกครับผม
ป่าลงโคลนลงดินกันแน่นอน
น่าจะต้องแบบนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องสถานที่
อยู่ในโรงงาน
ครับ
ถ่ายทำโรงงาน
เกี่ยวกับเรื่องของสาวโรงงาน
ค่ะ
งานต่างๆนะครับ
ค่ะ
เชิญชวนอ้อนแฟนๆค่ะเป็นภาษาอีสานเบาโหลดเลยค่ะ
ค่ะก็ตั้งใดก็ฝากติดตามภาพยนตร์อีหล่าเอ้ยในเด้อจ้า
นะครับผม ฝากไว้ในซอกหลืบหัวใจพ่อพี่น้องทุกคน
สอง
ขั้นช่วงนี้โควิดเนี่ยพวกเขาเป็นกำลังใจทุกคนอยู่แล้วนะครับผมถือว่าเขาผ่านพ้นวิกฤตมาหลายอย่างอยากให้พี่น้องม่วนซื่นนะครับกะหลังโควิดมาเบิ่งหนังเรื่องนี้กันครับผม29 ตุลาครับผมต่างครับ
พี่แดนค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากแฟนๆของตั๊กแตนทุกคนแล้วก็แฟนๆของนักแสดงทุกคนด้วยตลอดจนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะอีหล่าเอ๋ยนะคะเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวโรงงานที่เข้ามาต่อสู้ชีวิตนะคะแล้วก็ประสบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะแล้วก็ ค่อนข้างอิงเป็นเรื่องราวของความรักนะคะก็สนุกสนานแน่นอนนะคะยังไงก็ฝากเบิ้งแง่งนะเด้อค่ะ
ครับผมรับรองมวลแน่นอนครับครับผม
น้องไอหามเนาะ
น้องเขียว
ฝากอีหล่าเอ๋ยด้วยนะครับพี่น้อง แหม
ในบทน่าจะมีเนอะเนี่ย
หลากหลายมาก
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ